ช่วงนี้ติดตามนักข่าวพลเมืองนะคะ โครงการก่อสร้างศูนย์การค้าขนาดใหญ่ในพื้นที่ 700 ไร่ของมักกะสันนั้น ไม่ได้เป็นประเด็นถกเถียงแค่เรื่องที่อยู่อาศัยหรือว่าพื้นที่สีเขียวของกรุงเทพเท่านั้นนะคะ แต่ว่าริมถนนมักกะสันก็ยังมีสถานที่ที่บันทึกประวัติศาสตร์ของผู้ใช้แรงงาน นั่นก็คือพิพิธภัณฑ์แรงงานไทย ซึ่งตั้งอยู่บริเวณนั้นมากว่า 20 ปีแล้วค่ะ ความเห็นของแรงงานต่อโครงการพัฒนาขนาดใหญ่ที่จะเกิดขึ้นเป็นอย่างไร ติดตามจากนักข่าวพลเมือง นักสื่อสารแรงงานค่ะ
รูปปั้นหญิงชายช่วยกันผลักกงล้อประวัติศาสตร์ให้เคลื่อนไปข้างหน้า สัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงคุณค่าและความสำคัญของแรงงาน ต่อการมีส่วนร่วมพัฒนาประเทศไทยมาตั้งแต่อดีต ที่นี่คือพิพิธภัณฑ์แรงงานไทย ซึ่งทำหน้าที่บอกเล่าเรื่องราวของผู้ใช้แรงงานให้สังคมได้รับรู้ ตั้งแต่ยุคแรงงานเกณฑ์ ไพร่ ทาส จนถึงแรงงานรับจ้างที่ต่อเนื่องมาในปัจจุบัน
วันนี้ที่ได้มาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์แรงงานไทยวันนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าคนงานไทยก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันที่พัฒนาประเทศนะคะไม่ทางตรงก็ทางอ้อม
พอได้มาที่นี่นะครับ ก็ทำให้เรารู้เรื่องของประวัติศาสตร์แรงงานนะครับ รู้รากเหง้าของเรา คนอื่นนะที่เป็นคนงานเนี่ยยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสิ่งที่เขาได้รับสวัสดิการได้รับสิทธิประโยชน์ในเช่นปัจจุบันเนี่ยนะมันได้มาจากการต่อสู้ของชนชั้นกรรมกรซึ่งเป็นพระบุรุษของเราทั้งสิ้น
พิพิธภัณฑ์แรงงานไทย ตั้งอยู่ที่ถนนนิคมมักกะสัน เปิดเมื่อวันที่ 17 ตุลาคม 2536 ที่นี่คือห้องเรียนประวัติศาสตร์แรงงาน ที่มีผู้คนเข้ามาศึกษาเรียนรู้อยู่เสมอ
อยากให้แบบพวก เพื่อนหรือแบบพวกเด็กนักเรียนอย่างเงี้ยมาเที่ยวจะได้รู้ไงว่ามาเห็นแบบพวกแรงงานอะไรอย่างเงี้ยว่าสมัยก่อนมัน ลำบากขนาดไหนอะไรเงี้ย
20 ปีของพิพิธภัณฑ์แรงงานไทย ได้ช่วยเติมเต็มประวัติศาสตร์ที่ขาดหายไปของแรงงานให้สมบูรณ์ขึ้น ในวันที่พื้นที่มักกะสันกำลังจะถูกพัฒนาเพื่อเพิ่มมูลค่าทางการค้า จึงมีเสียงเรียกร้องให้คำนึงถึงด้านคุณค่าที่มีต่อผู้คนและสังคมด้วย
การพัฒนาหรือว่าที่จะก้าวนำไปสู่อะไรที่เทคโนโลยีที่ก้าวนำขึ้น คิดว่าพิพิธภัณฑ์นี้ยังคงต้องอยู่ค่ะ
ถ้าเกิดว่าจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่จะมีการโยกย้ายหรือว่าทำให้พิพิธภัณฑ์แรงงานตัวนี้ต้องย้ายออกไปตัวนี้เนี่ยในส่วนของพี่น้องแรงงานคิดว่าจะร่วมต่อสู้อย่างถึงที่สุดครับ
พื้นที่ 700 ไร่ของมักกะสันไม่ได้สำคัญต่อประวัติศาสตร์แรงงานเท่านั้น แต่ยังเป็นพื้นที่สีเขียว และเป็นพื้นที่อยู่อาศัยของคนนับพัน โครงการศูนย์การค้าขนาดใหญ่ที่จะเข้ามาแทนที่ จึงมีคำถามมากมายตามมา ว่าเมืองหลวงของเราต้องการศูนย์การค้าเพิ่ม หรือเพียงต้องการรักษาพื้นที่สีเขียวที่มีอยู่น้อยนิด และให้ชีวิตของคนตัวเล็กตัวน้อยได้มีที่ทางอยู่อาศัย นักข่าวพลเมือง เครือข่ายนักสื่อสารแรงงาน รายงาน